นี่คือ 5 ขั้นตอนในการเขียนโพสต์ขายแบบง่ายๆ แต่ได้ยอดนะครับ ที่ผมและทีมงานยังใช้นะครับ แล้วก็ยังได้ยอดขายอยู่นะครับ1ครับผมนะครับเปิดนะครับเปิดหัวด้วยขั้นตอนแรกคือเปิดหัวด้วยปัญหานะครับยกตัวอย่างเช่นนะครับครีม DK ตัวนี้แก้ อาการปวดจากออฟฟิศซินโดรมนะครับผมก็จะเปิดนะครับด้วยว่าคุณเป็นหนึ่งคนใช่ไหมที่ช่วงนี้คิดงานไม่ค่อยออก เพราะว่าปวดตึงคอบ่าไหล่ นะครับคุณเป็นคนหนึ่งที่ไหมฮะที่ไม่กล้าเอาครีม นวดมาทาในออฟฟิศเพราะว่ามันเหม็น นะครับคุณเป็นคนหนึ่งใช่ไหมครับที่เคยทา ยาครีมเหล่านี้แล้วแสบร้อนนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับเราเปิดตรงนี้ถ้าเกิดว่าเราเปิดแบบนี้แล้วสิ่งที่เราเปิดไปแตะไปทัชปัญหาโดนใจของเขาพอดีนะครับเขาจะหันมามอง ผมแนะนำครับเปิดด้วยปัญหาตรงนี้นะครับ ผมอยากให้ทำเฉพาะประมาณอยู่ที่ประมาณสัก3ไม่เกิน5ข้อครับฉะนั้นเราเปิดด้วยตรงปัญหาตรงนี้ครับไปแตะนะครับปัญหาของแต่ละคน ถ้าเกิดว่าหัวข้อไหนไปแตะใครเขาจะหันมามองโอเคไหมฮะ หลังจากเขาหันมามองเสร็จแล้วปุ๊บนะครับเขามีปัญหาแล้ว2ครับ นะครับเราจะเริ่มเปิดทางต่อครับก็คือทางรักษา นะครับ เปิดด้วยปัญหาเขาคืออะไร เราไปจี้จุดเขาแล้วนะครับ ว่าจุดเจ็บเขาอย่างนี้นะครับ2เราต้องหาทางออกให้เขาด้วย ขั้นตอนที่2นะครับ ทางรักษานี่ที่เราเปิดตะกี้มันคืออะไร ตรงนี้ครับเราค่อยเริ่มอธิบายนะครับคุณสมบัติของนะครับ product ของเราว่ามีจุดดีตรงไหนที่ไปแก้ปัญหาที่เราพูดถึงตะกี้นะครับเช่นผมพูดตะกี้บอกว่าข้อแรกก็คือแก้ปัญหาเรื่องของคิดอะไรไม่ออกจากการปวดคอบ่าไหล่แล้วก็บอกว่า DK เนี่ยนะครับเป็นสารสกัดจากธรรมชาตินะครับที่ออกแบบนะครับเพื่อคลายปวดกล้ามเนื้อไวภายใน1นาทีเลย นะฉะนั้นคุณปวดปุ๊บคิดอะไรไม่ออกแต่ต้องเร่งทำงาน1นาทีทาปุ๊บนะฮะเห็นผลเลยว่าเฮ้ยมันเริ่มคลายนะครับมันเริ่มคลายมันเริ่มเย็นนะครับแล้วทำให้คุณ มีอาการคลายปุ๊บคุณก็จะคิดงานออกต่อนะครับ2ครับนะฮะผมบอกตะกี้ว่าเฮ้ย กลิ่นไม่กล้าทามันเหม็นใช่ไหม DK หอมมากครับนะครับกลิ่นเราทันสมัยนะครับเป็นกลิ่นที่ทันสมัยนะครับบอกหอมทันสมัยนะไม่ใช่กลิ่นโบราณฉะนั้นคุณทาแล้วออกไปนอกสถานที่ทาในออฟฟิศได้เลยนะครับ อันที่3ผมจะบอกอีกว่านะครับผมบอกอีกว่า ใครที่แสบร้อนไม่ต้องกลัวอันนี้นะครับปวดเมื่อไหร่ทาได้ต่อเนื่องเพราะว่าไม่แสบร้อนผิวทาได้ต่อเนื่องครีมขาวนุ่มทาแล้วไม่แสบร้อนนะครับฉะนั้นตรงจุดตรงนี้ครับทางรักษานี้นะครับเราก็อธิบายว่าของเราแก้ปัญหานี้ได้อย่างไรจากอะไรจากสารสกัดแบบไหนนะครับมีนวัตกรรมแบบไหนยังไงมี